เฮ้ย เขาบอกว่า ถ้าเราอยู่นิ่งๆ แรดจะมองไม่เห็นคุณ สวัสดีครับ ผม zalvo วันนี้เราจะมาเล่นเกม Fall Guys Ultimate Knockout ตอนนี้ Fall Guys มีอัปเดตใหม่ฮะ เป็นซีซั่น5 จะเป็นธีมป่าพงไพรป่าดงดิบ ขอผู้เล่นแค่ 4 คนด้วยครับ ดึง ฮะ ตอนนี้ zalvo ที่ 1ทำไมตัวเป็นอย่างเงี้ย เกิดอะไรขึ้นกับตัว ทำไมเอามองงัดผมเป็นอย่างเงี้ย โอ้เขา combo ไปไกลแล้ว สีฟ้ามัน combo ไปไกลแล้ว Stomping Ground เป็นด่าน Survival ต้องหลบแรด ได้ Imposter เฮ้ย เขาบอกว่า ถ้าเราอยู่นิ่งๆ แรดจะมองไม่เห็นคุณ ช่วยด้วย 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 ต้องอยู่นิ่งๆ ต้องอยู่นิ่งๆ มา ผมอยู่นิ่งกลางแมปเลย โอเค ไอหลักการอยู่นิ่งๆกับแรดผมคงจำสัตว์ผิดตัว ผมน่าจะไปจำมาจากฮิปโปโปเตมัส โอ้ โห เฮ้ย ผมเห็นแรดแบบ ทางที่ดีคือทางลัด เขาแต่งตัวอะไรกันวะเนี่ย ใบบัว ฝึกมาแล้ว ฝึกมาอย่างดี บาย อู้ อู้ โอ้ย ไปสักที ไปสักที ไอ้แท่งนี่มันเกะกะ เราต้องใช้แล้ว เฮ้ย ตั้งใจ ตั้งใจ ยังทันอยู่ ยังทันอยู่ อย่ายอมแพ้ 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 กระโดด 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 ได้อยู่5คน 2คน กระโดด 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 ว้าวคนสุดท้าย เราจะมาแก้แค้นด่านแรด เข้ามาเลย เข้ามาเลย โอ้โห โอ้โห เฮ้ยมีคนใช้หลักการอยู่นี่เหมือนเราเลย ไอ้คนที่มันโดด โอ้ ไม่ ไม่ กูแพ้แรดอีกแล้วเหรอ ผมเกลียดโหมดนี้ ผมเกลียดโหมดนี้ ของเรา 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 ไม่ ของเรา ไม่ ได้ตั้งอันหนึ่ง ขออนุญาตลอดผ่าน ติดอะไรเนี่ย ติดอะไรเนี่ย ติด จะได้แล้ว จะได้แล้ว อีก2อัน อีก2อัน อยู่ข้างหน้าเลย อยู่ข้างหน้า โอ้โห คนสุดท้ายอีกแล้ว เพนกวิน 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 เพนกวินมันจะวิ่ง เพนกวิน เพนกวินมานี่ ไม่ ไอ้นี่มันได้ไปแล้ว ได้แล้ว เอ้า เพนกวินหาย เพนกวินหายไปแล้ว หยิบสักทีสิ เอ้ย เอามองอัดยา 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 โอ้โอ้ไม่ <laughs> หยิบไม่ถึงจริงเหรอ นี่เราใช้เทคนิคลอย ซื้อในที่สุดอีก10 วิอีก10 วิ อย่ามายุ่งกับเราอย่ามายุ่งกับเรานี่เอาตัวนั้นไปสิเอาตัวนั้นไปเอาตัวนั้นไปสิมันหล่นอยู่แน่ เอาเองก็ได้วะ จับกลางอากาศ โอ้โห ขอวิเดียว เฮ้ยอะไรอะ ไปนอนแล้วด้วย โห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  โอ้โหโหโอ้โห เราอยู่ตรงกลางด้วยอยู่ตรงกลางได้เปรียบไป ขวาร้ายซ้ายดีไม่ ซ้ายดีแล้วคือคนที่ไปถึงเส้นชัยคือมันต้องเป็นคนที่เดาถูกหมดเลยเหรอ อันนี้แหละอันนี้แหละโอ้โอ้ไปแล้วไปแล้ว ไม่ไม่ไม่ เรามาถูกทางจริงไหมเนี่ยทางนี้แหละ แล้วทางนี้แหละ ไม่ โอเคโอเคเราจะตามเข้าไปเราจะตามเข้าไปแล้วเราจะไปฉก ตอนนี้ไม่หนุกเลยอะ ไม่ได้สัมผัสเขาว่าใกล้เคียงเลยอะ เราจะสนีคไปฮะเราอย่าไปมองมัน ถ้าเราไม่มองมันมันก็ไม่มองเรา โอ้ยแรดอีกแล้วแรดอีกแล้วมารอบนี้แหละ ตั้งใจโฟกัส ชอบหางมันตลกหางมันน่ารักมากเลยหางมันน่าดึงมากเลย โอ้ขอโทษขอโทษไม่ดึงแล้ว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  อ๋อเขากระโดดออกเพื่อให้ไม่โดนไล่อ๋อเป็นเทคนิค เป็นเทคนิค อ๋อนึกออกว่าเป็นเทคนิคที่ดีมาก มันจะขวิดเราไม่ได้ถ้าเราไม่อยู่ในวงอ๋อ เข้ามาเลยเข้ามาเลย นี่ ทำไมกูเล่นดีๆไม่เป็นวะ โอเคขอ พักโหมดใหม่ไปขอมาชิวๆกับโหมดธรรมดากันนิดนึงฮะสำหรับแบบนี้เราจะเป็นคนชั้นสูงเราจะขึ้นไปข้างบนเราจะขึ้น ไปข้างบน เราไม่ต้องไปเบียดเขาฮะเรา เบียดกับเขาก็ได้วะ ไปด้วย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 เมื่อกี้ไม่ได้พูดเลยเลยเมื่อกี้ไม่ได้พูดเลยเลย bye bye พี่ม้า พี่ม้าเราด้วย เฮ้ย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  แบบนี้ก็ได้ช่วย boost หน่อย เส้นชัยอยู่ข้างหน้าเส้นชัยอยู่ข้างหน้า เส้นชัยอยู่ข้างหน้าโอเคช่วย boost เมื่อกี้หน่อย ช่วย boost เมื่อกี้หน่อยนี่ เดี๋ยวไม่ใช่ทางนี้สิไม่ใช่ทางนี้โอเคทางนี้ทางนี้ อย่าเหยียบอย่าเหยียบ โอเคโอเคโอเคเล่นดีๆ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  ให้มันจับอีกแล้วเนี่ยโอเครอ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  โอ้มันลงไปเต็มเลยมันลงไปเต็มเลย เราจะไปชิงชนะเลิศกันครับผม วันนี้ขอสัก1 โมงไหมขอสัก1 โมงหน่อย ไม่เอาด่านเขาวงกตเมื่อกี้ได้ไหม โอเค เขาวงกตก็เขาวงกตวะ ก่อนหน้านี้ไปทางซ้ายก่อนหน้านี้ไปทางซ้าย โอเครอบนี้ไปทางขวารอบนี้ไปทางขวา อุ้ยขวาตรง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 เฮ้ยรอบนี้มารอบนี้มา ไม่ เกลียดด่านนี้ว่ะ ทางไหนทางไหน กู ฝึกกับกระทิงมาเยอะ เฮ้ย เฮ้ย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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งยังไม่อยากไปเร็วยังไม่อยากไปเร็ว มีคนลงไปเต็มเลยมีคนลงไปเต็มเลย โอ้โอ้ไม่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 ไปทางไหนโอ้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 ไม่ เดี๋ยว balance ทุกคน balance ทุกคนอย่าขยับทุกคนอยู่นิ่งๆอย่าให้มันเอียง อุ้ยดาวเสาร์มาไงเนี่ยเฮ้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 ยไม่เอาสิไม่แพ้ด่านนี้สิ โอเคแล้ว11คนนี้ก็ควรจะเข้ารอบชิงชนะเลิศน้องกระต่าย ถ้าเป็นด่านเขาวงกตนะ ถ้าเป็นด่านเขาวงกตนี่เลิกเลยนะ ไปทุกคนตามกันไป กระต่ายมันเปิดทางให้เราแล้วไปไหนดีกระต่ายน้องกระต่ายลงไปเหรอจริงเปล่าโอเคจริง ข้างหน้าจริงเปล่า <laughs> ไม่จริง เอาละตอนนี้ที่หนึ่งแล้วที่หนึ่งแล้ว แต่นั้นจริงเปล่า <laughs> ไม่จริง ทางนี้แหละทางนี้แหละ เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะอย่าบอกนะเส้นชัยอยู่ข้างหน้าเส้นชัยอยู่ไอ้กบหลบไปเฮ้ยกระต่ายไม่เอาไม่เอาหลบไปไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกเอ้ยมันใช่มันใช่ด้วยมันใช่โอ้ไม่ไม่ไม่เอาไม่ไม่เคยมาไกลขนาดนี้มาก่อนไม่ <laughs> กระต่ายก็ไม่ได้